สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้ก็มาพูดถึงบริการใหม่ของ Apple นะครับที่เพิ่งเปิดตัวให้เราได้สมัครใช้ไปเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับก็คือ Apple One นะครับ Apple One คืออะไรก็คือการที่ Apple ตัดสินใจรวบบริการ สี่ อย่างของเขานะครับเอามาไว้ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็จ่ายแค่บิลเดียวต่อเดือนนะครับอย่างแรกเลยก็คือบริการ Apple Music นะครับฟังเพลงใช่ไหมอ่าก็ผมก็สมัครอยู่แล้วโดยปกติประมาณเดือนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแบบแชร์ครอบครัวนะแล้วก็มี Apple ที วี นะครับนี่ก็เดือนหลักร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ Apple Arcade Apple Arcade นี่เป็นบริการเกมที่ผมเคยลองเล่นดูนะครับนะเป็นบริการเกมที่มีเฉพาะอยู่ในของ Apple เท่านั้นนะครับแพลตฟอร์มอื่นไม่มีให้เล่นนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของ iCloud iCloud นี่ก็เป็นบริการที่หลายท่านเคยเห็นอยู่แล้วใครที่ใช้ iPad iPhone เนี่ยซื้อมาก็จะเห็นเลยนะครับว่าแบบเขาจะให้มาฟรีเนี่ยห้ากิกเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลออนไลน์นะครับเวลาเราถ่ายรูปถ่ายภาพเก็บไฟล์ก็ตามเนี่ยมันจะอัปโหลดอัปโหลดอัปโหลดเข้าไปเก็บบน iCloud นะครับพอ iCloud เต็มปุ๊บห้ากิกมันก็ไม่พอใช่ไหมมันเต็มเร็วใช่ไหมมันก็จะมีการแจ้งให้เราเนี่ยสมัคร iCloud เพิ่มเป็นเดือนละสามสิบห้าบาทก็จะได้ห้าสิบกิกนะครับซึ่งผมก็สมัครไปแล้วแต่ตอนนี้พอสมัครไปแล้วปุ๊บงานข้อข้อมูลผมเยอะไงมันก็เพิ่มเป็นแบบเอ้ยสมัครไหมเป็นเดือนละเก้าสิบเก้าบาทจะได้แบบเป็นข้อมูลสองร้อยกิกเลยได้เก็บสองร้อยกิกนะครับผมก็มองว่าโอ้โหแบบมันก็ต่อเดือนก็หลายหลายบาทแล้วนะเนี่ยจะค่ามือถือรายเดือนอีกใช่ไหมนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับพอ Apple One มาเนี่ยผมก็แบบยิ้มเลยนะครับนะเพราะนอกจากที่มันจะทำให้ผมประหยัดค่า Apple Music กับ iCloud ไปแล้วเนี่ยซึ่งได้พื้นที่เพิ่มขึ้นผมก็จะได้ใช้บริการ Apple ที วี กับ Apple Arcade ด้วยนะครับการสมัครทำยังไงนะครับมันจะไม่ได้สมัครหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะต้องออกนะครับไม่ได้สมัคร Safari นะคุณจะต้องไปในส่วนของ App Store เหมือนคุณโหลดแอปทั่วๆไปนะครับโอเค App Store เสร็จแล้ว มันจะไม่มีอะไรอยู่แถวนี้นะครับคุณจะต้องไปตรงมุมบนขวาข้างบนนะครับนี่ที่เป็นโลโก้ของคุณนะครับเนี่ยอ่าเป็นไอคอนของคุณที่คุณได้ลงสมัครทะเบียนไว้กับ iCloud Gmail Apple Account อะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วคุณก็จะดูตรงนี้ครับคำว่าการรับสมัครนะครับนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษโทษทีผมจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่ามันจะอยู่แถวเนี้ยแถวที่สองเนี่ยมันจะวางตำแหน่งเหมือนกัน การรับสมัคร นะครับ อ่าตอนนี้มันจะมีการที่อ่าพวกอะไรนะ พวกแอปที่ผมเคยสมัครบริการไว้ต่างๆนานาอยู่ในนี้นะครับนะสักพักมันจะมีนี่เด้งขึ้นมาครับอ่าเห็นไหมรับ Apple One ไปดูแลไหม <laughs> อันนี้ผมพูดเองนะครับนะ ก็กดเข้าไปเลยครับมันให้ลองใช้ตอนนี้นะครับ ซึ่ง ในตอนแรกที่เราได้ลองใช้มาเลยเนี่ยเหมือนที่คุณทำพร้อมผมเลยเนี่ยนะครับก็คือมันจะให้เราได้ทำการแบบใช้ฟรีนะครับผมแต่คุณจะต้องรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับเข้ามาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมสังเกตนะถ้าเกิดว่าคุณเปิดแอปที่มันเกี่ยวข้องกับบริการที่อยู่เช่นเหมือนเปิดเพลงอะไรไว้อยู่เนี่ยคุณต้องปิดก่อนนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะผมปิดเพลงปุ๊บเนี่ยไอ้หน้านี้ก็จะเด้งขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับนะโอเคคุณจะเห็นว่าจะมีบริการสองส่วนก็คือแบบบุคคลส่วนตัวนะครับเดือนละสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อเดือนก็ได้เป็น เนี่ยครับ Apple Music ได้ทีวีได้เกมได้ iCloud เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ กิกนะครับแต่ถ้าที่น่าสนใจเนี่ยซึ่งเขาค่อนข้างแนะนำผมเนี่ยก็คือเป็นแบบครอบครัวนะครับก็คือ เดือนละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันจะฟรีหนึ่งเดือนนะถ้าเป็นแบบครอบครัวเดี๋ยวเขาเราทดลองใช้นะครับซึ่งจะมีบริการเพลงของ Apple Music เหมือนกัน มี Apple ที วี เหมือนกันมีเกมของ Apple Arcade ให้เล่นเหมือนกันแต่ที่พิเศษกว่าที่ผมสนใจมากๆก็คือพื้นที่ของ iCloud คุณจะได้ไปเลยครับสองร้อยกิกะไบต์ซึ่งหมายความว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย คนที่คุณแชร์เป็นแบบครอบครัวเขาก็ได้ใช้บริการด้วยเหมือนกัน มันเลยคุ้มค่าที่จะได้ลองใช้นะครับสองร้อยเก้าสิบห้าบาทต่อเดือนดูเหมือนโอ้ค่อนข้างราคาสูงนะแต่ถ้าคุณเทียบดีๆเนี่ย แค่เหมือนแอปฟังเพลงที่แบบแชร์ครอบครัวแบบเหมือนอยากให้เพื่อนเราหรือว่าแฟนเราหรือว่าคนในครอบครัวเราได้ใช้บริการไอ้ฟังเพลงเนี่ยก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนแล้วนะอ่านะครับถ้าเป็น Apple Arcade เล่นเกมด้วยเนี่ยก็หลายบาทแล้วนะรวมกันก็เกินอ่ะแพงกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเอาเลยครับผมก็กดไปที่คำว่าเริ่มการทดลองใช้ฟรีนะครับ อ่ามันก็ทำให้เราตัดสินใจนะครับกดปุ่มเนี่ยครับก็ทั่วๆไป สแกนเพื่อจะได้สมัครใช้งานนะครับพอเดือนต่อไปมันก็เก็บตังค์เรานะครับนะคือโอเคนี่มีปัญหาแล้วเพราะตั้งใจจะใช้บริการอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากให้ทดลองใช้ก่อนคุณก็ดูเรื่องเอ่อการผูกบัญชีการยกเลิกให้ดีๆนะครับโอเคเสร็จสิ้น อ่าเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมแน่นอนว่าเพลงยังใช้เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ Apple Arcade Apple Arcade ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะ อ่าเอา Arcade Arcade เอาซิอ่ะโหลดเกมอะไรได้บ้าง เกมกบไปไหนเกมกบไปไหนอ่านี่นี่เกมนี้เกมกบ จึ๊บ ดูซิว่าโหลดได้ไหมอ่าดาวน์โหลดได้โอเค จะเป็นบริการของ Apple ที วี เองนะครับ ก็ใช้บริการได้ Apple ที วี เนี่ย อืม ดำเนินการต่อเห็นไหมมันก็จะใช้งานได้เลย ทันทีนะครับอะไรที่ผมเคยลองเปิดดูค้างไว้เนี่ยก็สามารถดูต่อได้นะครับแต่จริงๆเอาพุ่งตรงนะ Apple ที วี เนี่ยส่วนตัวยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับชอบ Netflix มากกว่าเนาะ อ่าแต่ก็เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมีอะไรมาให้ดูเรื่อยๆนั่นแหละครับนะ บางอย่างก็เสียตังค์ด้วยแล้วก็ระวังไว้ด้วยนะครับอ่าแบบต้องซื้อเพิ่มเหมือนเราเช่าหนังเพิ่มอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องๆไปนะครับโอเคก็ฝากไว้ที่นี่ครับกับการสมัคร Apple One นะครับบริการใหม่ของ Apple นะครับนะสี่บริการรวบเป็นหนึ่งเดียวนะครับซึ่งผมมองว่าคุ้มค่านะครับแค่ iCloud เนี่ยเนี่ยพื้นที่ iCloud ก็แบบ คุ้มค่าแล้วเวลามันเราย้ายเครื่องซื้อเครื่องใหม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลอะไรมันจะหายนะครับนะเพราะว่าตอนนี้มันก็จะ backup เรื่อยๆอ่าตอนนี้พื้นที่ผมเยอะขึ้นแล้วนะครับจากห้าสิบกิกเป็นสองร้อยกิก iCloud ก็จะเก็บข้อมูลผมในเครื่องเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับเช้าวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยครับอย่าลืมไปสมัครกันนะชาว Apple One